เอ้ย
เป็น maid หรอ เป็น maid หรอ
คนสวยเขาต้องเล่นแมทค่ะ
อะตอม
เพลิงพีซมากไม่เหมือนแรปแบบในคำจากในปุริยะ
น่ะ
คืออยากได้แรปไอดอลแบบนั้น
ว้าย
안녕하세요 จองซิ
อายาเซ
สวัสดีค่ะพูดกันอยู่เลยนะครับว่าเมื่อกี้ว่าเปิดปิดคลิปไม่เป็นแล้ว
สวัสดีครับ ใช่งงต้องทำยังไงเอ่ย
คือวันนี้ถึงจะมี energy อ่อมๆแต่เราเชื่อว่าเพลงที่เรา react ไม่อ่อม
ใช่เพราะว่าแต่ละวงที่เราดูในเซตของวันนี้คือเราคอย
รอคอยเลยเพราะว่ามาแล้วค่ะเหล่าพวกเกิร์ลกรุ๊ปเดือดๆทั้งหลายก็มาเด็กปีศาจกับเพลงเราพาขึ้นค่ะ
มาก ใช่ We go up helicopter มาอีกแล้ว
เป็นภาษาไทยนะเราพาขึ้นนะซิงเกิลพาขึ้นมีใครเห็น
ใช่
feedback หรือเห็นแบบอะไรใดๆมาก่อนไหม
ยังไม่เห็นแต่นี่ว่าช่วงโปรโมทอย่างเงียบๆแต่พอเพลงปล่อยมาแล้วก็แอบหายไปนิด
เออเออ
แอบจึง
นึง
เออ
แอบเห็น feedback จากพวกเด็กๆว่าก็เหมือนพาขึ้นอยู่นะคุณพี่ก็ตามชื่อเพลงอยู่
อืมอืมอืม
แต่ performance น่าดูเวอร์อยู่ล่ะ
ใช
เวอ่ ร์
เป็นแบบนางหกแถวแล้วก็ปึ้งขึ้นอย่างเงี้ย
ดูอรัง
แล้วจุดพลุจริง
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ไม่เอาแล้วเต้นหน้าจอ LED
เออ
เออ
ปึ้ง
แต่แอบเซ็งที่แบบว่ามีหกคนหน่อยอ่ะคือน้องเขาแบบปอดรั่วปะ
เออรามีอ่ะ
ปอดรั่วรามิ
ถามจริง
นางน้องซ่อมปอด่ค่ะ
ใช
ดูเลยไหมล่ะ
ดูเลย
ดูเลยดีกว่า
โอเคถ้างั้นเราก็พาขึ้นกันเลยแล้วกันกับเด็กปีศาจแต่ก่อนที่จะไปพาขึ้นก็อย่าลืมที่จะ
กด กด subscribe นะครับช่องของเรา
ใช่ กลับมาแล้ว subscribe หน่อย
subscribe นิดนึง
ไปกันเลยดีกว่าไป 3 2 1
ไป3 2 1โอ้
อุ๊ยมีงบ
เหมือนเบรเบรดอ่ะ
อุ้ยสิ
อุ้ยงบชีเวอร์อยู่นะ
ซิตี้พังมาก มาเลยอ่ะ
หม่วยมาก
เป็น sniper เด๋
<laughs> อุ้ยมีพลังวิเศษนะ
แฟนตาซีว้ายมีซามูไรด้วยอะไรเด็ดอุ๊ย
เพลงเหมือนเกม
อาสาปะ
ฉันคิดว่าใช่
ก็แรปขนาดนี้จะเป็นใครล่ะครับคุณพี่
หนูเองค่
อุ้ยสวยมา
เออ
ะ
ก สวยมาก
เอ้า
เมื่อกี้
มาแล้ว
เสียงรู้เลย
<laughs> รู้เลย
หนูหนีใครอย่าไปยอมลูก
อ่า
อุ๊ยจริงมันก็มีความแบบ ได้อยู่เธอ
ได้อยู่
โอ้
อ่ะ
มาแล้วรับบท
ตื่นแล้วฟื้น
<laughs> รับบทคนสวย
ใครกอบหนูลูก
ไว้อาฮยอนมาแลบนะ
อุ้ยชีไม่แล้วซีนบูมากองค์บากสองมาก
แรป
จริง แล้วนั่งบูแรกอยู่คนเดียว มาแล้วค่ะมวยไทย
เฮ้ยชิกิต้าแรปหรอ
อู้นี่เสียงชิกิต้าเหรอ
ใช่ชิกิต้า
เราเลิศมากนะยายชิกิต้ามาชกมวยไทย
ใช่ อุ๊ย
โอ๊ยมึงต่อยน้อง
อุ้ยเลือดใครไหลคะเมื่อกี้
เมื่อกี้นางโดน ใครอ่ะอ๋อ
โลรา
รอรับ
อ่ะเป็น
เอ้ย
maid เหรอเป็น maid เหรอ
คนสวยเขาต้องเล่นแมทค่ะ คนสวยจะไปยิงปืนอะไรไม่ได
อุ๊ยสตอม
เพ้ลิงพีซมากเพลิงพีซมากที่ดาซาตานมาก
น่ะ จริงเอาแล้วเนี่ยก็บูยิ่งกว่า
เออคนสวยมาวงมาวิ่งไม่ได้เขาเป็น maid ค่ะ
<laughs> นี่นางสนายนางสนาย
ออลอล่าน่าเป็นอะไร
โอ้โหลูก
โอ้โห
ซามูไรเหรอ
ลาท่าโปมาก
จริง ไม่เราไม่เห็นท่าเต้นเลยมัน
ไม่มีเลย
ดูน้องเล่นเกมต่อสู้มาแล้วนี่
ไม่แล้ว
มาแล้วเวทมนต์กระทรวงเวทมนต์เมืองไทย
หน่อยมากถ้าไม่กูบอกว่าไม่ฉันอยากเป็น maid
จะไม่เล่นคิวบูค่ะ
เฮ้ย
ไม่
อยากขึ้นสลิง
สิ่งนี้ดี
ใช่
เว้ยหัวเขาให้
มาแล้วก็กงจาก
อ๋อชีโยนดาวกระจาย
อืม
production เลิศนะ
จริงเลิศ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 
เลิศ
ไม่แล้ว
นี่
โอ้ high note เละเลยนะ
เลิศ
โอ้ high note ยาวเลยอ่ะ
โอ
ยังไม่ลืมที่จะพูดชื่อวงตัวเอง
้
โอ้
มาค่ะพี่นี่แหละ
เรายืดเหมือนเป็นรุ่นพี่ไปแล้วอะ
ใช
ถ้าจบอะ
่ ไหนรุ่นพี่ยืนยังไง ยืนสิ
<laughs> ไม่ดีเหรอ
พอเพลงจบปุ๊บคือเบาละ
เบาเลยเงียบเลยเมื่อกี้
<laughs> เงียบเลย
เงียบเลยตอนเมื่อกี้คือห้องระเบิด
เงียบ เพลงก็อัพ
แย่
จบแล้วค่ะเอายังไง
มีความเหมือนเกม
เกมมาก
เออ production เกมมาก
มันเป็นเพลงสำหรับเกมปะหรือไม่ใช่
สุดๆ
ไม่น่านะเพราะว่าเป็น title เลยอะ
เอา title เลยเหรอ
เออ
ถ้าเป็น title เลยก็คือถือว่าแบบแตกต่างออกไปเลย
จริงคือคนจะทำ MV อะไรสไตล์นี้ก็ต้อง collab หรือเปล่าแต่นี้คือไม่รอไม่
เออ
collab กับใครก็ทำก็อยากทำก็อยากบู
ถูก
จริง
อยากแบบอยากเป็น maid อยากชกมวยอะไรอย่างเงี้ย
อยากเป็น maid อ่ะ
พอยอะคืออยากเป็น
<laughs> อย่า
ใช
maid
เป็นแม่
่แบบเฮ้ยกูไปชกมวยเหรอมันไม่เข้า
เออ จริงเรา
หน้าเราสวยเป็น maid เท่านั้น <laughs> โอ้โหสะดุ้งเลยเหรอ
ใช้ beauty privilege ให้เป็นประโยชน์อีกแล้ว ใครเห็นด้วยกดหนึ่งถ้าไม่เห็นด้วยก็พิมพ์อย่างอื่น
ใช่
อย่าเลยโดนด่าเยอะแล้ว
ในเรื่องของเพลงเรื่องของอะไร
เรื่องของเพลงนี่รู้สึกว่าท่อนฮุกมันไม่เหมือนกับเพลงอื่นๆปะคือจะว่าเป็นฮุกร้องก็ไม่ใช่นะเพราะฮุกร้องของ
อืม
BABYMONSTER เราก็เคยมีแล้วก็ฮุกที่แบบว่า ร้องแค่ shit shit ก็มีมาแล้วแต่อันเนี้ยมันเป็นการใช้เขาเรียกว่าอะไร catchy words และ
อืม อืม
we go up เตอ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 
แต่ไม่หยุดปากเลยนะเมื่อกี้
ถูกนี่รู้สึกว่ามันเป็นฮุกร้องแต่ว่าใช้คำซ้ำๆที่มันก็
มี
catchy ดีแตกต่างออกไปท่อนที่มันเป็น
อืมอืม
ก่อน hook อะท่อนพวกแบบ
อืม
verse อะไรเงี้ยคือเป็นแรปซะค่อนข้างเยอะอันนั้นอาจจะยากสำหรับเรานิดนึง
อืม อ่า อุ้ยแต่ว่าถ้าคนชอบแรปก็คือ
อืม
สะใจเลย
สะใจนะเพราะว่าลูกะอาสาชิกิต้าคือ
ใช่อาฮยอนครบได้ลองแรปสี่คน
ลิ้นติดไฟมาก
ฟังไปรอบแรกๆตอนแรกอ่ะคือ
อืม
อืม
ขึ้นมาในใจแล้วว่ากูน่าจะไม่ชอบเพลงนี้แน่เลยเออ
อาจจะไม่ใช่สไตล์
อืมอืม
แต่พอหลัง bridge อะจน อาฮยอน ad-lib อะ
เริ่ม ad-lib อืม
เออสนุกนะ
อืม
อืมอืม
มันดูแบบปล่อยพลังดีอะเป๊ะไปเลย
ใช่ใช่แล้วนี่ก็รู้สึกว่า energy มันมีความแบบมันบูมันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำโชว์สนุก
เออแต่จริงๆอาจจะต้องไปฟังอีกสักนิดนึงแล้วถึงจะตัดสินใจได้ว่าชอบไม่ชอบเพราะว่า
อืม จริง
ช่วงแรกๆอย่างที่น้องอ้ามกับกุยบอกคือมันเป็นแรปซะส่วนใหญ่แล้ว hook อะร้องก็จริงแต่ว่าอาจจะงับคำได้ยากนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
ประเด็นคือมันต้องเห็นท่าเต้นก่อน
ถูก
พอได้เห็นท่าเต้นแล้วดนตรีมันชัดอย่างเงี้ยพอฟังแล้วมันจะมันในหัวเข้าใจไหมมันจะแบบเคาะ
<laughs> เออ
อะไรอย่างนี้
แต่คือเมื่อกี้คือไม่มีท่าเต้นเลยเพราะฉันก็เลยแบบทำเป็น
เลย
exclusive performance อันนี้มาไหม
ใช
โชคดีมากเพราะ
่
เออ
ว่า
react ช้า
อืมอืม
แล้วเราจะแบบดูไลฟ์ไม่ได้แล้วหลังๆเอ่อแต่ว่าถ้าไม่ได้มาจากช่อง
อ่าใช เพราะว่า
Official เนาะ
ถูกเพราะว่าพวกรายการเพลงต่างๆชีสไนไง
แต่อยาก ใช่
ที่สไน
เออ
กลับไปที่เรื่องแรป
อ่า
มีความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนแรปไอดอลมันเหมือนแรปไอเนี้ย
ใต้ดิน
มันเหมือนแรปประกวดอะ
แล้วประกวด
Show me the money
โชมิดมันนี่
Show Me the Money คือเป็นแรปแบบ battle rap อะเออมันไม่ได้ดูเป็นแรปไอดอลที่แบบว่าคนจะมาแบบเต้นตามเข้าใจปะ
ใช่ใช่มันไม่ได้เป็น feel แบบทำให้ร้องง่ายแต่เป็น
ใช่
feel แบบก็จะแรป
มันไม่เหมือนแรปแบบในกำจากในปุริยะ <laughs> คืออยากได้แรปไอดอลแบบนั้นอะ
แก๊งป้าพวกนั้นเขาไม่ได้ฝึกแรปไง
อ๋อ มันไม่มีคนเป็นตำแหน่งแรป
หรือว่าจะเป็นในส่วนของนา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 
เออ
ไม่มีแล้วนะคะแรปแบบนั้น
เออ ใช่ไม่มีแล้วคือจริงจังเกิน
เออ จริง
คนฟังมันร้องตามไม่ทันแต่พี่ต่องตามทันนะในเพลงที่พี่ต่องชอบอะ
ถูก
BABYMONSTER อะ
อ๋อดริฟ
ดร
Dream
ก็
ิฟ
นี่
มันแรปดีอะค่ะเขาไปดู
เอ
เออ
อ
เราก็ต้องฝึกเลย
เขาก็ลูก
เอซ่ามาเลย
เออเขาก็ชอบลูกสาวไอสาเขาต่างๆซึ่ง
ใช่
อ่ะไปดู performance ดีกว่า
ใช่ไปดูท่าเต้น
เออไปหน่อย
เพราะว่าอยากดูแหละดูปกแล้วแบบโคตรจะเวอร์
หน่อย โคตรจะเวอร์เมื่อกี้ยังแซวกันอยู่เลยว่าพูจริงอะไรจริง
จริงจริงจริง
ไป
อ่ะไปดูเลยดีกว่า8 3 2 1
3 2 1
อุ้ยแดนเซอร์เยอะ
โอ้ฉากจริงมะเนี่ย
สักจริง
เมกะครูอีกแล้วเว้ยนี่เหมือนที่ Cat's Eye ที่เขาประกวดในรายการเขาเคย เห็นปะมันจะมีคลิปหนึ่งที่ใช้ location
อา
วาย
เนี้ย
สาวเหรอ
วายใช่
ผมเลิศมาก
เออผมเลิศมากนี่ใครอีกอะ
ลูกะ
ลูกะ
รู้กับผมเป็นพี่ลิซ่าเลย
ไง
เออ โอ้มันโคตรจะ แรปเลยอ่ะ
ว้าว
เออเออเออเลิศเลิศ เมกะครู
เออทรงผมโคตรจะทรงผมเหมือนนี้เลยลิซ่า
มัน
Rockstar
เออ
เออ
มัน
นี่เจาะปากด้วยนะ
เออ โอ้ย
สวยมาก
หน้ามาลิซ่า
ไม่ใช่ค่ะเป็นหน้ามาประตุกดวงตา
อุ๊ยอุ๊ย
ผมสั้นนี่
อายผมสั้นอุ๊ยสวยม
ผมสั้นนี่
โอ้เลยอ่ะยอมเต้นแรงมากเมื่อกี้
าก
โอ้ย
นี
อ๋อได้โห่
จุด flare จริงอะไรจริง
เออ
อ่ะผมยาวแล้วกูเริ่มงงแล้ว
อ่ะ ใช่ บุคลิกที่หนึ่งสองสามแย่งกันออกมา
ใครอ่ะ
ลูกา
ลูกะ
มาแล้วเมด
มาละอยากเป็น maid อ่ะ เออโว้โว้
นี่
โคตรจะเลิศเลยอ่ะ
ท่อนเยอะนะ
มันคือนิยามของคำว่า all rounder ที่แท้จริง
อาสานะไม่ใช่ซิกิต้าตอนนี้ฉันเข้าใจว่าคือซิกิต้า
อาฮยอน
อายอน
ใช่อายอน
และในชิกิต้าแล้ว
เออกับซิกิต้าเลิศสี่คน
ใช่ได้แรปหมด
แรปสี่ไปเลย อู้ facial อ่ะเนาะ
เออแล้ว
มา
มาแล้ว
แต่รอบนี้ดูมีงบดูมีงบจริงๆเธอ
ก็ไป world tour มาแล้วไงคุณพี่
อ๋อใช่ถูกต้อง
เออ
นี่มาแล้วอันนี้ปกคลิป
กูรอดู flare ขึ้นอยู่เมื่อกี้ อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ย
วาย
น่ากลัว
แดนเซอร์ลอยได้
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
อุ้ยแต่ท่าเต้นน่าเต้นอยู่นะ
ปับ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 
มันมีความแบบท้าทายนิดนึงอ่ะ
โอ้ใครมาเต้นโคตรแรงอาสา เมื่อกี้อาสาเต้นแรงมาก
เนี่ยเก็บ beat ปับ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 
ใช่แล้วอาฮยอนเมื่อกี้เต้นเบามาก
อืม
<laughs> ไม่เท่า ใส่มาเนมใส่มาเนมเออ
วาย
เด้งเป้าเลยครับพี่
ซูเปอร์จูเนียร์ยู
sorry sorry เอออยู่ <laughs> ส่ง มาแล้ว
อุ้ยชอบเย่ เออยอนผมซ่า
โอ้ ad-lib
เลิศนะเราต้อง take มือออกอุ้ย
เอ้ยเอ้ยอันนี้ดี
เพลงนี้ขอเป็นอาฮยอน
เอ้ยยืนเนี่ยยืนอยู่ด้วย
มีโลมามีโลมา
เออ
นี่ ได้ซีนไปคนเดียวเลย
แย่งสายตาไปเลย
ใช่
อ่
เออ
อ่าโอ้จบขวาเลย
า
ใครจบลอล่าเหรอ
ไม่มีตรงกลางค่ะโบ
โลล่ากับชิกิต้าปะ เหมือนจะ
ไม่เห็นว่ากล้องบังนะคะทุกคน
เออจริง เมนได้นะคะพอ
ไม่เห็นจริงเมื่อกี้กล้องบังอยู่
กล้องบังอะค่ะ
อ่า
จบแล้ว
อุ๊ยเลิศนะ
มีฤทธิ์มาก
เลิศ
เออนี่แอบชอบเพลงขึ้นมาเลย
จริง
ถ้า
ฉันชอบที่แดนเซอร์ลอยอาจจะเป็นฝีมือน้องแพร
ใช่
ขึ้นบนน้องแพร
นี่ชอบซีนอาฮยอนเดินป่า
ใช
แล้วก็เรียกซีน
่ เล่นบ้าเหรอเออ
ไปเล่นใหญ่อยู่ตรงมุม
เล่นใหญ่เออเลิศนะ
แต่แล้วนี่ชอบการเรียกซีนของนายอย่างหนึ่งก็คือที่นางไปยืนมุม
เออเนี่ยเดินป่าแล้วนางไปยืนมุมไง
แล้วเราก็มอง มองแต่ฝั่งนู้นเพราะชี
ใช่ก็
ใช่
ไม่ร้องชีไม่เต้น
ชีแบบเล่นใหญ่ไง
เออแล้วไปโลมงโลมา อยู่ตรงนู้นดึงออกไหม
<laughs> อยู่ตรงนู้น แล้วนำสายตาสดๆคนอื่นอยู่ตรงกลางไม่รู้ใครละ
จริงกิน ฉีก
รู้แต่ว่าขวามือคือใคร
จริง ใช่
ใช่ซึ่งฉีกกฎการยืนกลางมากก็คือไม่สนครับตรงกลางไม่มองเพราะมองขวา
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่
ยิง
คือไม่รู้เลยว่าใครจบไหนแต่อายอนขวาแน่นอน
จริงเพราะไปเล่นใหญ่อยู่คนเดียว แต่ชอบเพลงขึ้นจริงๆเธอตอนเมื่อกี้ได้ยินเพลงอ่ะมันก็มีจังหวะที่มันเก็บ beat แบบปึ๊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 บก็กะไว้แล้วว่าถ้าเต้นมันต้องเก็บแต่เก็บจริง
อืมอืมอืม กล้องส่งอะไรส่งจังหวะส่งก็เลยกลายเป็น performance video ที่สนุกมาก
โอ้เออ perform วิดีโอเนี่ยลงทุนถ่าย MV ได้อีกอันหนึ่งเลยนะเนี่ย
เออเออเออ
จริงจริง
เป็นแบบอีกเพลงหนึ่งที่เป็น performance อะ
ไม่ซื้อความจริงคืออะไรรู้ไหมก็คือจริงๆก็ถ่ายไว้แต่ว่า story เยอะเกิน
ใช่เลยแยกออกมา
ก็เลยแยกเลยละกัน
อ๋อเออเออใช่เพราะมันก็จริงๆก็ยัดได้เนาะมันหาจังหวัดยัดได้
อืม ใช่ใช่
จริงๆ
อยู่แล้ว
ใช่
มันยัดได้ก็เลยดีเหมือนกันพอแยกชิ้นน่ะคนดูก็ได้ดูคุ้มๆไง
ถูกไหมเพราะว่าฝั่งนู้นก็เรื่องเล่าก็เยอะ MV เรื่องเล่าก็เยอะท่าเต้นก็เยอะ
ใช่
เอาไปยัดก็คือ6 นาทีปะสองรอบ
มันยาวเกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จริงจริง
มันจะเป็นเล่นเพลงสองรอบ
ใช่
<laughs> แต่ก็อิ่มไหมล่ะคะพี่ห
อิ่มอยู่นะ
นูไป world tour ไปหาเงินมาคุณพี่อิ่มหรือยังคะ
ใช่
production เลิศขึ้นกว่าเดิมค่ะคุณแม่
จริงจริงก็ประมาณนี้
ก็วันนี้
อืมประมาณนี้
สำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซีดหรือแวะเวียนมาดูหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่ได้กด Subscribe ลืมกด Subscribe ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นของช่องถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่ hashtag
จองเวน
จองเวน
จองเวนซิ
ซิส
ซิส
สเราด้วยนะและอย่าลืมกดติดตาม TikTok ช่อง Jung Sis Channel ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า
อัน
อันยอง
อันยอ
ยอง
ง